4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48มาท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48